คำถามรายวันครูครับมันต่างกันยังไง ต่างที่หนึ่งมันคนละยี่ห้อกัน อารมณ์ประมาณว่าซื้อโทรศัพท์คนละยี่ห้อต่างที่สองใบมีดวัสดุ สิบสอง ซี ยี่สิบเจ็ด มีดวัสดุ ดี สอง ต่างที่สามระบบ liner lock ระบบ liner lock เหมือนกันนี่หว่า ต่างที่สี่ประกับกับ จี สิบ นี่ก็ จี สิบ เหมือนกัน แต่มันคนละลาย ต่างที่ห้าย้ายคลิปได้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง เท่ากันอีก ต่างที่หกระบบเปิด เปิดโดยใช้ thumb stud แล้วก็เปิดโดย flipper ถ้ารุ่นนี้เปิดโดย thumb stud อย่างเดียว ต่างที่เจ็ดราคาไม่เท่ากัน ต่างที่แปดเจอแล้วใบมีดไม่เหมือนกัน รูปร่างต่างกันเล็กน้อย ต่างที่เก้ามีดแบรนด์จีน สินค้ามีแบรนด์ มีเว็บไซต์ มีดโรงงานจีน สินค้าแบรนด์จีน แต่ไม่มีเว็บไซต์ เรียกว่าสินค้ากลุ่มโรงงาน ทั้งหมดเหมือนกันอย่างเดียว เราเรียกมันว่ามีดพับ และมีค่าเท่ากันทางกฎหมาย ถ้าต้องขึ้นศาล